ຫຼາຍເທື່ອລະເຈີກັນ
แกะกิน นี่เลยมื้อนี้มาหาน้องปะเยียเนาะแต่ว่ามาเจอน้องปะเต็ง <laughs> มาเฮือนน้องปะเยียเนาะอันนั้นเป็นน้องปะเยียปะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ค่ะ โอเคเนาะทุกคนเนาะตอนนี้น้องฟาร์มเองก็อยู่ที่เดิน นี่เลยจากแม่นเดินที่ทั้งทุกคน <laughs> ถ้าเป็นฝั่งนั้นเนาะก็สิเป็นเดินสนามหลวงแต่ฝั่งนี้บ่ฮู้ว่าเอิ้นว่าเดินหยังเนาะทุกคนแต่ว่าเป็นสถานที่จัดงานบุญช้างทุกๆปีเนาะปีนี้ก็ก้าวสู่มาถึงบุญอันเทศกาลบุญช้างกันอีกแล้วทุกคนเดือน2เนาะบ่แม่นเดือนแห่งความรักเดะสำหรับคนไชยบุรีแล้วแม่นเดือนแห่งบุญช้างทุกคน ทุกๆปีเดือน2เนาะ วันที่10ปลายบางเทื่อก็15 58บ่แต่ว่าปีนี้เนาะจะจัดขึ้นในวันที่12 58ทุกคนเชิญชวนทุกคนมาเที่ยวไชยบุรีกันได้เด้อเนาะบ่เว้าหลายยายห่างทุกคนเดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิ่งช้างกันไกลๆเลยทุกคนเอ้ยมาเนาะสบายดียามแลงเนาะลืมไปเลย <laughs> ตามมา มื้อนี้น้องฟาร์มเองก็สิพาทุกคนไปขี่ช้างเนาะเพราะว่าตั้งแต่อยู่ไชยบุรีมาเนาะเติบใหญ่ก็อยู่นี่แต่บ่เคยขึ้นช้างจักเทื่ออันนี้จะเป็นครั้งแรกเนาะที่น้องฟาร์มสิขี่ช้างทุกคนเอ้ยไปถามเขาเจ้าเบิ่งกันก่อนเนาะว่าสิขึ้นได้บ่เพราะว่ามันแลงแล้วทุกคนเอ้ยแล้วก็สิพาไปเบิ่งช้างอาบน้ำเด้ตามมาตามมาตื่นเต้นแฮง โอเคดีเลย จับบ่ถึก มีขอบใจนะ ขอบใจ
ห้อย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  ห้อยห้อยห้อย
สิกล้าขึ้นบ่ทุกคนช้างมาไกลก็ย้านแล้ว ไชยบุรีเนาะดินแดนแห่งเมืองช้างชาวเมืองช้างมีแต่คนงามๆได้ทุกคนเลย สาวฟาร์มก็งามคือกันเนาะ <laughs> ยองตัวเองละหนึ่งนี่เลยเนาะเพิ่นบอกว่านี่เป็นช้างลูกกำลังออกนมทุกคน
คิดถึงสวรรค์นั้นใจจะขาดอยู่แล้ว ด้วยฮักน้องแก้วที่งามโสภา ลาวัน ดังหนึ่งนางฟ้าลงสู่ดิน เหมือนว่าพระอินทร์นั้นลงมาปั้น ໃຫ້ອ້າຍນອນຝັນເຖິງນ້ອງ ຫົວໃຈອ້າຍນີ້ແມ່ນມີທາງ
ດຽວພາທຸກຄົນໄປເບິ່ງຊ້າງໃຫຍ່ກັນກ່ອນເນາະ.
ອ້າຍຂໍຖອດໄວ້ໃຫ້ນວນນ້ອງນາງຄອບຄອງ ຈະຢູ່ຂອບຟ້າຖິ່ນແດນໃດ ເຖິງຈະແສນໄກ
ສະບາຍດີກິນກ້ວຍໄວ້ ສະບາຍດີກິນກ້ວຍໄວ້ ໝອນ ສະບາຍດີກິນກ້ວຍໄວ້ ໝອນໄວ້ ສະບາຍດີກິນກ້ວຍໄວ້.
ປຽບໄປກໍເໝືອນດັ່ງນ້ຳໃຈອ້າຍໄຫຼ
ແກະກິນ ແກະກິນເລີຍ ຄົນລະເຄິ່ງຕິ ປ້ອນເທື່ອລະໜ່ວຍຫວາ?
ປ້ອນເທື່ອລະໜ່ວຍກໍໄດ້ ປ້ອນເທື່ອກໍໄດ້
ເຄິ່ງໜຶ່ງເລີຍຫວາ? ກິນເບິດເລີຍຫວາ?
ແດນສະຫວັນ
ຂອບໃຈເດີ
ນີ້ ເບົາໆ ເບົາໆ
ຂອບໃຈເດີ ເອົາຂຶ້ນ ເອົາ ເອົາ
ຂອບຟ້າ ແຕ່ອ້າຍຈະມາ ຈະມາຄູ່ຄຽງດວງໃຈ ຕໍ່ໃຫ້ດິນນ້ຳມາກີດກັນ ເຫວປ່າຜາຊັນກັນເຮົາເອົາໄວ້ ຫາກຍອມຂ້າມໄດ້
ບໍ່ຄຳມາຕົກ
ຈັບໝູໃນໃສ່ວ່າ
ເພິ່ນສ້າງຢາກໄດ້ເງິນ ເອົາເງິນມາຂໍເດ້ ສ້າງຢາກໄດ້ເງິນ.
ເອົາ ເອົາ ເອົາດີ ຈັບເອົາ
ບໍ່ຕ້ອງຍາດກັນ ໄດ້ຄົນລະໃບ.
ເອົາ ຂຶ້ນ ໄປ ໄປ ເອົາ ໄປກ່ອນ ເອົາ
ບໍ່ເຫັນເຂົາໄປໃສລະ.
ນ້ຳໃຈອ້າຍໄຫຼມານັ້ນ ຂໍໃຫ້ນ້ອງເຈົ້າຈົ່ງສົງສານ ຢ່າປ່ອຍອ້າຍເລີຍຜ່ານ ແດນສະຫວັນແຫ່ງນີ້ໄປໄກ.
ຢ່າງໄປ
ນັ່ງເລີຍ ດູດີໆ
ນີ້ແຫຼະ
ຂອບຟ້າ ແຕ່ອ້າຍຈະມາ ຈະມາຄູ່ຄຽງດວງໃຈ
ເກັບ 2 ປີເລີຍ.
ໃຫ້ດິນນ້ຳມາກີດກັນ ເຫວປ່າຜາຊັນກັນເຮົາເອົາໄວ້ ຫາກຍອມຂ້າມໄດ້ສະເໝີ.
ນີ້ເລີຍ ຕອນນີ້ກຳລັງຢູ່ທີ່ຊ້າງ ດຶບ ດຶບ.
เป็นคนไชยบุรีแท้ๆข้อยขึ้นขี่ช้างครั้งแรกเด้อนี่ แม่นแต่ละปีมาแล้วบ่กล้าขึ้น อันนี้เป็นปีแรกเลย ที่มาขึ้น
ปีใหม่เนาะปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะ
<laughs>
ปีใหม่ยังเป็นวันตลาแล้ว คนนั้นเนาะนางงามขี่ช้างยังว่าหลับพี่ก่อน
นี่เลย <laughs>
ช้างเผือกอะนะ
นี่เลยค่ะบรรยากาศยามแลง ช้าง
ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งได้บุญใหญ่แห่งไชยบุรี
สาวงาม สาวงามเมืองช้าง เมืองช้างมีแต่ผู้สาวงามๆ กำลังขึ้นผู้บ่าวกำลังขึ้นเนาะ
ไว้ก่อนซื่อๆบ่ได้แหลมครบเป็นคนเนาะนั่นน่ะ
นี่เลย
แบบนี้
รอท่าลง
พอดีแต่ แหลมปูปูพี่น้อง
นี่เลยทุกคน ก็ขี่ช้างแล้วก็มีคนถ่ายรูปให้เนาะเบิ่ง
โอ้นี่
ขี่ช้างเลียนมาเลย
สอง
ส่วน ทางนี้ก็นี่เลย ช้าง คนซื้ออ้อยนั่นนี่มา เนาะ กี้นี้ขึ้นขี่ช้างก็คนละ50,000กีบทุกคนเอ้ยบ่ฮอดร้อยเนาะ นี่ช้างน้อยตัวนี้คำฮูขนาดเลยเด้ทุกคน นี่ เบิ่ง น้องเพิ่นสิเอาเงินไปให้เนาะ นี่เลย เบิ่งเพิ่นหูข้ออีกนะ นี่เลย นี่เห็น ขอบใจ
ลูกเอง
นี่เลยคน นักเรียนก็เลิกโรงเรียนแล้วก็มาหุ้มใส่ช้างเนาะมาเบิ่งนำกัน โอ้นี่เลยทุกคนช้างเป่า <coughs> นี่
เอาเอาเอา เอาขอเอาขอยิงกันนะ
อีกมาหนึ่งเอา
เสียง
บน เนี่ย
เสียงเสียง
เสียงเลยขอบใจน้องเลยเอา
เฮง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 
เห็นบ่ อีกมาหนึ่งเอารัวๆอีกมาหนึ่งก่อน อีก เฮ้ยอีกก่อน
โอ้ยมันกลับมากลับมา บ่ได้บ่ได้กลับมากลับมาเจ้าน่ะ ไปไปไปเข้าไปเข้าไป
อยู่บ่อนอื่นมีแต่สร้างคำฮู้สร้างเขาสร้างห้าได้พี่น้องยับออกเด้อยับออกเด้อ
<laughs> คำฮูกันเพิ่นก็มีตัวเดียวนี่แหละ
ใจเลยขอบใจเลย
ขอบใจ
ขอบใจขอบใจขอบใจดีๆ
งามๆขอบใจงาม
ขอบใจดีๆมอนเอามาเอามา
ๆเอาเต้น
เอาเต้น
เอาเต้น
เห็นป่ะโอ้นั่งงกกินผักแน่
โอ้ยไปหาแต่บุญเลยเนาะมากไหม เพิ่นผู้สาวงามอยู่บุญละไป โอ้บ่ได้บ่ได้บ่ได้
พี่บ่าวอะ บ่บอกยังอยู่ซื่อๆมันเป็น นี่เลยวันนี้มาหาน้องปะเยียเนาะแต่ว่ามาเจอน้องปะเต็ง มาเฮือนน้องปะเยียเนาะอันนั้นเป็นน้องปะเยียบ่ แม่นอ่ะ นี่เลย นั่งปิ้งไฟแล้วดังไฟแล้วปึ๊บก็นั่งปิ้งเริ่มหนาวแล้วเนาะ ยิ้มงามๆ ยิ้มคนน้อยๆก็ยิ้มมากเลยยิ้มงามขนาดเลย อุ่น อุ่น มีความสุข นี่
เป็นร่วมงานก็ต้องเห็นกันหลายมื้อละหลายเทื่อละเจอกัน นี่ มีโอกาสดีที่มาได้มาเล่นกับน้องๆเนาะ เพิ่นมาเล่นกับน้องๆ ก็มีหลายคนขอมานี่แหละ ที่ขอเพิ่นมาเนี่ย เพิ่นมาเล่นนำน้อง เล่นนำน้องน้อย ตัวเพิ่นน้องมาเป็นเรื่องน้องอยู่ เรียนห้องใดละ คือว่า